เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยกลับมากับ maneater ครับกับชักกี้ปีนเกลียวของเราอีกแล้วครับตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ปีนเกลียวอีกต่อไปครับด้วยพลังเทพแห่งสายฟ้าซึ่งตอนนี้เราเหลือแล้วครับ hunter อีกสองตัวที่เราจะต้องโค่นในวันนี้ เอาละผมจะจัดการให้เรียบร้อยผมจะแปลงร่างเข้าสู่ bioelectric แบบเต็มพิกัด เหมือนจะมาแล้วด้วยครับ
The able-bodied seaman,
เมื่อกี้ก็นอกรอบจัดกันมายาวเลยเพอร์ซี่
Commander Percy Metcalf.
เมคเคิลนะครับผม เจอกันได้แค่ปืนแค่นี้กระจอกมาก เอาละครับนี่อะไรเนี่ย shark shield มี shield ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเค ได้เด้ได้เด้ เออมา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  ตอนนี้เป็นระดับ Elder แล้วไม่ใช่ระดับธรรมดาครับพลังสายฟ้านี่ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะโดน damage นี่น้อยมากนี่ดีดดีดดีดระเบิดได้ด้วยเขาบอกเออผมก็ไปฝึกมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้จัดว่าแจ๋วอ้าวพังเรือพังเรือพังเรือก็ได้นะเว้ยลำเนี้ยเออขยี้ขยี้พุ่ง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 นี่ ถ้าไม่ตายผมนี่คือสามารถพุ่งได้เว้ยโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่า โอ้โหสายฟ้าเต็มน้ำเลยของใครของใครก็ไม่รู้ไม่รู้ของผมหรือของมันโคตรมั่วนะทุกคน โยกมาก่อนเว้ยโยกมาก่อนกินเนื้อกินอะไรก่อนอ่าไม่รีบ มาไหนลำไหน hunter ลำไหน hunter ขยี้ขยี้ ตีดเข้าไปโอ้โห เมื่อกี้เหมือนผมคาบระเบิดมาเขาบอกว่าคาบมาแล้วก็สวนกลับไปได้ครับจัดไปผิวไว้ทุกคนเป็นไงน้องๆโอ้โหโคตรไว ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไวมากครับไวมากมาลมลมมันก็ต่อดีด พังเรือพังเรือพังเรือโอ้โห สายฟ้าผมนี่อย่างโหดครับตอนนี้ ระเบิดระเบิดระเบิดคีบแล้วคีบแล้วกูไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ทันว่ะแม่คาบไม่โดนเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้เรามาหาของกินก่อน มันก็ดูใช้ได้นี่หว่าตัวนี้ครับ เอาละมีอะไรอีกวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hunter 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 ระวังครับระวังลำนั้นแหละมันมีตัวป้องกันสายฟ้าเว้ยไม่ใช่ของผมครับเป็น shield ของมันเมื่อกี้อ่านไม่ละเอียดไม่ได้อ่านเลยด้วยซ้ำไปแหละ โอเคเปิด ability ไปไปมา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  มาดิ ต้องพังมันให้ได้อะต้องพังมันให้ได้พูดแต่ดูเนี่ยตายไปดิ เรียบร้อยครับผม มาแล้วเราได้หัวแล้วครับโอ้โห Infamy rank level เก้าแล้วตอนนี้ เอามาปั่นขยี้ วันนี้เราบอกเลยว่าเอาให้แหลกให้เรียบ เอาละเรียบร้อยครับ อันนี้เดี๋ยวดีดไปนู่นเลยปุ้มไปไประเบิดตรงนู้นโอเค ทำ quest กันต่อนะครับ quest ต่อไปนี่จัดการ มนุษย์ทั้งหมดสิบห้าคน ตอนนี้เราบอกแล้วว่าเกมฉลามของเรานี่กำลังมันเลยนะครับเอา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 มาทำอะไรกันเนี่ยมาทำอะไรกันกินกิน ข้างหน้ารู้หรือเปล่าน่าจะใช่ครับโอ้โหเล่นน้ำกันเต็มๆอย่างนี้ดีเลย ใช้พลังดีดใส่ดีดใส่กันดีกว่าไวดีไม่ต้องฟาร์มก็ได้โอเค ข้างหลังตวงกิน ตัวนี้เลือดเหลือน้อยแล้วสงสาร มาจัดไปเดี๋ยวเปิดท่ากันหน่อยว้าวขยี้ข้างบนข้างบนไปไหนกันนี่สะบัดหาง ไปไหนอุ้ยอุ้ยทำไมไม่เสียเลือดเลยโอ้โหโคตรอื่นครับคนนี้มานี่ยังไงก็ต้องขยี้มาให้ได้ ไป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 ข้างหน้านู้นอีกหลายตัวเลยโอ้โอ้โหตรงนี้โคตรเยอะลากลงน้ำไปทุกตัวลงไปมาโอเคออกซิเจนหมดพอก่อนเท่านี้ก่อนกลับมากิน ได้กี่ตัวแล้วอีกตัวเดียว ดีดหางไปโดนปะเนี่ย อีกสักทีหนึ่งครับ แหม
Six hundred twenty-nine days, Prosperity Sands ain't had no shark attacks.
ไม่ค่อย โดนอ่ะเรียบร้อย จัดไปให้หมดเลยนะ quest ใหม่มาอีกแล้ว
You can thank old Pete for that.
โอเค ดู quest กันครับ
Prosperity Sands sure ain't.
quest รู้สึกว่าจะให้ค่าแมวน้ำแล้วก็มีเรือ อ่าไปจัดการเรือเรืออยู่ที่ไหน เรือนี่น่าจะอยู่ด้านหลังนู้นโอเค ก่อนไปนี่เรา warp ไปดูของใหม่ก่อนดีกว่าเว้ย เพราะว่า quest อยู่นี้อยู่แล้วอ่าใกล้ถ้ำพอดีลองดูดิว่า body ที่เราได้มาคือไงโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหัวที่เราได้มาคืออะไร
Spends the bounty.
อู้มันจะใส่ นะครับหน้ากากที่ลูกตามาเว้ยเขาบอกว่าห้าเซตแล้วนะครับบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ส่วนของ damage electric แล้วก็ต้องเป็น Elder เท่านั้นด้วยถึงจะใส่หัวตัวนี้ได้เอาไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย จัดไปดิ point ไม่พอแล้วนะครับเหลือผลึก สองหมื่น สองหมื่น นี่เอาอะไรได้บ้างวะเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไขมัน body อะ body ก็ใช้ไขมันครับคีบ คีบ bioelectric อ๋อตันแล้วนี่หว่าคีบตันแล้วครับแล้วก็หางครับ ส่วนใหญ่จะใช้ไขมันทั้งหมดเลยเว้ย โอ้โหน่าเสียดายอัพยาก เราต้องมาอัพ skill เสริม skill เสริมตัวนี้ tier สองเลือดอ่าผลึกนะครับ เติมให้สุดเลยเอาให้ตันเลยตันได้บอกว่าไม่ได้หมดแล้ว โอเคน่าจะได้แค่นี้ มันไม่มีอะไรใช้โปรตีนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่โปรตีนไม่ค่อยได้ใช้แล้ว <laughs> ตอนนี้โปรตีนมันไม่ค่อยมีประโยชน์อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้พวกไขมันแน่นอน เป็นตัวฟาร์มเอาละประมาณนี้ก่อน ทีนี้เข้าสู่ quest นะครับอีกสองร้อยกว่าเมตรอ่ะไปเลยโอ้ยพลิ้วพลิ้วว้า ผมชอบนะพลังสายฟ้าเนี่ยมันทำให้เราแบบ กลายเป็นเทพ อันนี้เราจะต้องพังเรือใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรานี่ก่อน เราเอาปลาดีดใส่เว้ยอ่ะ มานี่เลย ดีดเข้าไปแล้วบอกว่าเอาปลาตายก่อนคือผมแบบ damage แรงเกินทุกคน มันเลยไม่ตายครับเฮ้ยมันเลยตายไม่ใช่ไม่ตายเอามาพังกันด้วยพลังสายฟ้าดีกว่านี่แหละนี่แหละจัดเต็มให้จัดเต็มให้เละครับโอ้โห โคตรง่ายอย่างไว จัดกินไปทั้งหมดเลยอย่าให้มันหนีเร็วเร็วเร็ว เอาเอาเอา hunter มาอีกแล้ว hunter เวลเก้าคือถ้าจบชุดนี้คือเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มี hunter มาล่าเราแล้วใช่ไหม ลองดูดิขึ้นไวป่ะลองดูขึ้นไวหรือเปล่าโหดแค่ไหนมาเจอกันได้อุ้ยอุ้ยผมว่าผมดูกว่าเยอะอุ้ย มันฟาดเรือนี่แบบแตกอย่างไวเลยอื้อมา อุ้ยสุดยอด ไปบวกไปบวกโอ้ damage โคตรแรง damage แรงสุดๆสะบัดหาง แม่ถ้าไม่ไตที่สะบัดหางนี่ก็ยิงไกลด้วยเหมือนกัน กิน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 ขยี้เลยหลบหลบหลบฟิวเว้ยฟิวเว้ยอ้าวมามา เหมือนไม่ขึ้นแล้วนี่หว่า โอ้โหแสดงว่าระดับสิบมันไม่ขึ้นแล้วทุกคน โอเคช่างมาแล้วกัน ตอนนี้ quest เหลืออะไรบ้าง เหลือแต่ไอตัวแมวน้ำครับ อ๋อผมต้องทำอีกอย่างนึงแล้วก็ Apex Predator จะโผล่มาเอ้าได้ ไปกันทั้งนั้นไม่ต้องฆ่าคนแล้วเอาขึ้นแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ตอนแรกผมเห็นมันไม่ขึ้น bug ป่าวะเนี่ย ข้างหน้า quest เสริม quest เสริมแล้วไม่เอาเรา quest หลัก เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันให้กลับมาทำค่อยว่าอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้มันไปทางไหนใกล้บ้างวะ น่าจะกระโดดขึ้นไปไม่ได้เนี่ย โอ้ข้างหน้ามีทีวีจอยักษ์อย่างสวยแหมเมืองศรีวิไลเหลือเกินเดี๋ยวข้าไปนี้มาชุดหนึ่งแล้วกันเออเป็นการยั่ว ป่วนให้เลเวลขึ้นไวๆอ่าโอเคไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเตาเตาเตาให้ผลึกอ่ากินมา ตอนนี้ต้องการแต่ไขมันเฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย เหมือนมันจะอยู่ค่อนข้างไกล ต้องอ้อมหรือเปล่าเนี่ย อ๋อผมต้องว่ายอ้อมเลยครับตอนนี้เอาแล้วทุกคนมาถึงที่เป้าหมายแล้วนะครับ แมวน้ำเยอะมากอุ้ยทั้งแมวน้ำทั้งฉลามงี้มันดิเปิดพลังเลยเปิดพลังเปิดพลังขยี้ขยี้ตีดโอ้ยน็อกน็อกน็อกมีน็อกอือหืออย่างมันจัดไปพุ่ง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 ชอบท่าพุ่งเวลาเปิดท่าดีดใส่มัน แมวน้ำนี่ต้องมีดีดกันบ้างโอ้ให้ไขมันนี่หว่า ฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลย
Features
ต้องการไขมันพอดี
a luxury
ป้ายทะเบียนครับอ่าข้างหน้านี้อะไรเนี่ย
remains of
ตัวนี้น่าจะเข้าไปได้ครับใช้ Elder
city
เมื่อกี้ผมสะบัดพลังหาง
advanced
ไม่เป็นไรเลยว่ะ
in ancient America.
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูด้านในกันก่อนเพื่อฟาร์มของ ข้างในมีสมบัติครับเลเวลยี่สิบหกแล้วครับเอ้าไซส์เพิ่มดิ
Bull shark's life,
ไปได้หลายรูแล้วครับตรงนี้
assortment of flotsam and
ยังคงอยู่กับภารกิจฆ่าแมวน้ำอยู่เลยอ๋อผมยังฆ่าไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันไปเข้าในนู้นก่อน Great White Shark ฉลามขาวมานี่ดีดได้ด้วยดีดได้ด้วยโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย
Beach is a summer ritual that wouldn't be complete without plenty of sunshine, sandcastles, and cercarial dermatitis.
อะไรวะ เอาเมื่อกี้ทำไมมันตัดไปทุกคน โคตรงง งงสดๆไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็ warp แล้วก็ warp กลับมา ช่างมันแล้วกันโอ้ยโอ้ยด้านหลังเว้ยด้านหลังเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนข้างหลังอะไรวะเนี่ยดีดไป Great White Shark อีกตัวหนึ่ง มึงขึ้นไปนู่นเลยไหมขึ้นไปนู่นเลยดีกว่า <laughs> ดีดไปฟาดเรือโคตรแรง ไปฟาดเรือ <laughs> โอ้ยลอย ลอยเลยครับฉลามขาว โอ้ยอีกสองตัวมานี่ กินขยี้ขยี้ ข้างล่างอีกตัวหนึ่งมามามา เรียบร้อย
The water along Caviar Key is frequently described as gin clear,
เอาละครับต้องไปคาเวียต่อ ครับ แต่ก่อนจะไป นี่น่าจะมี
which reminds me I could go for another Singapore sling.
Apex Predator โผล่มาป่ะ นี่แหละตัวนี้แหละเอาบอสฉลาม ไปกันเลย พร้อมละพร้อมละอ่ะขึ้นบนเลย อยู่ด้านไหนด้านนู้นอ่ะไม่ไกลมากครับไปไปกัน เฮ้ยตรงนี้มีของเอานี่ก่อน มาพุ่งครับพุ่งเอาโอเคเรียบร้อย รู้สึกว่าเก็บของง่ายมากเลยตั้งแต่มีพลังวิเศษเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็ quest นี่หว่าคีบคีบเอาคีบไปติดคีบไปติดครับตัวแบบนี้โอ้โหสู้เหรอนี่แน่เจอพลังหางมา มารอบนี้ติดแล้วมึง ดีดแม่งขึ้นไปบนบกนู่นเลยลอยลอย โอ้โหเสียดายตรงนี้ไม่มีเรือถ้ามีเรือนี่จะดีดใส่เรือให้ดีดใส่เรือโคตรแรง อยู่นี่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  กัดไปหลบไปนี่อย่างง่ายเอาหางไป อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกหลบไปด้านนู้นแล้วเอาตามตามฟาดหางเอาให้มืนก่อนตาย เรียบร้อย เอาละอุ้ย อุ้ยอย่างดุทุกคน
The Emperor of the Deep, the Great White.
มาแล้วครับ Apex White Shark ครับ ฉลามขาว ไซส์ไหนเนี่ย อุ้ยใหญ่อยู่หน้าพอๆกันแล้วเนี่ยเวลยี่สิบเก้าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บเดี๋ยวก่อนแป๊บเออเออเออมาเลยมึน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 ขยี้ขยี้แทบไม่เข้าเหมือนกันเว้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย มันดูครับมันดู ตีกันในน้ำดีกว่าอ่ะจัดไปหาง เราชนะขาดแน่นอน เลือดเราเหลือเยอะกว่าเรามีพลังสายฟ้าด้วยมันแค่ฉลามกากๆแต่เรานี่ฉลามเทพเจ้า มามามาโอ้ยเริ่มพิการ <laughs> เริ่มพิการแล้วเว้ยอยู่ทางนี้ ดีดหางใส่ มานี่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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียว อันนี้น่าจะได้พวก bone เกี่ยวกับ bone นะครับพวก Apex Predator พลัง bone ก็เทพ อ่ะโยกมาก่อนเอาละโอ้ยมึนละมึนละกิ้งละแต่เราไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้เพราะว่า
Great White is often referred to as the king of the ocean,
มันโหด พอสมควรอุ้ยเนื้อ เต็ม ได้หางกระดูกมาด้วยนะครับ
which gives it a skewed understanding of the role of a monarch in modern society.
อย่างนี้เราต้อง ไปดูกันหน่อยว่า มันจะโหดแค่ไหนเว้ย กลับถ้ำกันก่อนเลยตอนนี้ หางกระดูกชอบ เป็นสายที่ปั่นได้แบบสะใจวัยรุ่นมาก
Once more, the shark turns back to this place of centered calm.
มาดูกันดี กว่าหางกระดูกเป็นยังไงบ้าง อ๋อติดกระดูกเข้าไปเลยครับ ช่วยอะไรบ้างครับตอนนี้ Splash Radius เป็น passive หาง damage บวกหก แล้วก็มี tail นะครับสะบัดหาง force ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage เพิ่มแรม ก็น่าลองอยู่เหมือนกันเว้ย อ่ะ เปลี่ยนเป็นเซต bone อีกรอบนะครับ Tiger body bone body จัดไป bone ยังไม่ครบขาดอีก อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องไปเมืองใหม่กันก่อนโอ้ยแต่อย่างนี้ก็ดู เฮ้ย เข้าท่านะเราไปเล่นไป แต่นี่ต้องอัพก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมอัพ ใช้ mineral ระดับหลังๆมันจะค่อนข้างใช้ของเยอะ เอาละผมอัพได้แค่นี้นะครับ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเรา mark เมืองใหม่ก่อนเลย อ๋อ เมืองใหม่ไม่ได้มี quest โอ้ข้างหน้าวันนี้เขายิงเลเซอร์กันสวยเหลือเกินเลยนะ เขตนี้นะครับ จริงๆจะทำ quest ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อะไรตามกูมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยหางผมเองเหรอ โอ้โห เพิ่งสังเกตว่าหางมันอลังการขนาดนี้เลย ข้างบนหน้าขึ้นไปเล่นเหลือเกินเขามีปาร์ตี้ครับ แม่ ช่างสุขสำราญจริง ไป ฉลาม ฉลามอยาก dance เอ้า จัดเพลงมันๆหน่อยดีเจ ดีเจมีไหมเนี่ยร้อง ร้องกันใหญ่โหยหวนกันใหญ่ เอาจัดให้มันหน่อย จัดให้มันหน่อย
Isn't there danger in the water for sharks?
ขยี้ เลยขยี้เลยเออ เออ เอ
The
อ
process.
ขยี้ให้หมด ขยี้ให้หมด เอ
Folks,
อ ขึ้นไปเมื่อกี้ได้อย่างเยอะ ตรงนี้ landmark ด้วยดีกว่า เดี๋ยวเวลยี่สิบเจ็ดแล้วกำลังจะกลายเป็นเมกาโลดอนแล้วครับ อีกสามเวลครับ
Every summer, Port Clovis plays host to the Megasonic Electro Carnival.
อ่ะ เปิดไว้ก่อน landmark ตรงนี้เป็นผับที่แบบว่าอยู่ริมหาดริมทะเล อลังการงานสร้าง เอาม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 าขยี้มา ดีดได้ป่ะเนี้ย ดีดยังได้อยู่ป่ะ ไม่ค่อยดีดแล้วตอนนี้ damage แรงเกินครับ ไม่ดีดสักตัวหนึ่งเอาตายแล้วเรียบร้อย
About no rain.
ภารกิจ เสร็จ
You throwing a fedora on the beach tonight?
เคไป
You just
มันให้ผมไปฆ่ามาโกะอีกแล้ว มาโกะอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ด้านหน้านี่ป่ะ ไม่ใช่นี่หว่าอ๋อข้างหลังเหรอ ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจไปแล้ว ยาวไปที่ quest ต่อ นี่ ด้านหน้านี่ก็ถึงแล้วนี่หว่า เอาปั่นเลย ปั่นเลย เฮ้ยเฮ้ย เรือลำเล็กต้องจัด ต้องจัดลำเล็กๆมาอยู่งี้ได้ไง
As we face impending resource scarcity and
นี่แหละ เรามาถึงที่แล้วครับเอาละทุกคนครับ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ เพราะมันมี quest ของสแกรี่พีทอยู่แล้วไง เอามาไป เอาละครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปเผด็จศึกกับสแกรี่พีทเลยนะครับ ตอนนี้วันก่อนเนี่ยเราได้จัดการขามันไปแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะยังไงต่อ กลับมาที่ทะเลสาบเดดฮอสนะครับ
Pete,
พีท
what's in the barrels?
นั่นมันถังอะไรอะ
Fish food.
อาหารปลา
Pete,
อุ้ย พีท
whatever this is, can I ask you not to do it?
ยังไงก็ตามฉันขอเหอะอย่าทำเลย
Get that shark.
ก็แค่ จัดการฉลาม
One way or another.
ทางใดทาง หนึ่งแต่ดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นการทำลาย
It's, it's just that this is unnecessarily destructive.
ระบบนิเวศ
I mean, it's just one shark.
ทั้งหมดแค่ฉลามตัว เดียวเนี่ยนะ
There's a whole ecosystem.
One shark
แต่ไอฉลามตัวเดียวนี่
that killed my boy.
แหละมันฆ่าลูกกู
Look, I, I understand.
พีทโปรดเข้าใจด้วย
Wanna keep tugging on this knot, you?
มึงอย่ามัวแต่คุยอยู่หุบปาก อารมณ์ไม่ดีครับ <laughs> ไม่ให้ถ่ายเลยครับตอนนี้ โอเค Quest มายัง อ๋อ quest มาแล้ว โอเค แค่มาเช็คในส่วนของ Scaly Piece อย่างเดียวว่ามันทำอะไรเข้าสู่ episode ที่เจ็ดอืมนึกว่าจะได้จบแล้วเนี่ย เห็นเขาบอกเกมไม่ได้ยาวมาก เอาละไป quest อยู่ฝั่งนู้นอุ้ยไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยข้างบนมีป้าย ทะเบียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะนี่ก่อน
Able to consult with the Association of Resort Developers
เอานี่ก่อนถึงวะเนี่ย พุ่งไปพุ่งไป เอ
Wise.
อ ถึงพอดี ข้างล่างข้างล่าง สแลมหน่อย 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 สแลมหน่อยพุ่มพุ่มเละ มันกันก่อนแล้วค่อยไป โอเค เฟรสยังไม่ขึ้นครับ ไปถึงแล้วเว้ย ระยะทางนี่ค่อนข้างไกลเลยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ อ่ะ ปั่นไป ปั่นจะไวมาก สแกนข้างล่างหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ อันนี้น่าจะให้เข้าถ้ำก่อน นี่ไง มันต้องไปเช็ค Scaly Piece ก่อนถึงมันจะเปิดถ้ำให้ผม อันนี้มานี่ กินมาด้วย เรียบร้อย ครับ
A quiet space is the ideal stage for the shark to meditate
เจอถ้ำแล้วครับที่ นี่โอเค อัพอะไร ได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
and harness her pure potentiality.
ไขมันขึ้นมาแล้วทุกคน ต้องอัพตัวนี้ก่อน body อ่า body ใช้ mineral แล้วก็ตัวหาง ตัวหางใช้ mineral เช่นกัน ตัวบนน่าจะเป็นพวกไขมันปะโอเค ผมขอเปลี่ยนกลับมาร่างของ bio ก่อนแล้วกันนะตอนนี้เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ว่ายได้ไวกว่านะครับ เปลี่ยนเป็น bio ให้หมด อ่าโอเค ถ้าครบเซตนี่มันจะได้พลัง buff เต็มสูบ เรียบร้อยนี่พลิ้วขึ้นเยอะนะครับ speed โอเค แล้วก็ quest ที่เราจะทำมี quest ฆ่าเต่าฆ่าปลาปลานี่คือปลาอะไรวะเนี่ย Black and White ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือปลาอะไร เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ระยะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอู้ดุนะเนี่ยดุนะเนี่ย alligator level แปดหานกล้ากับ Elder ฉลามเทพอือเชือดเชือด มนุษย์โบกไม้โบกมือทำไม เรียกผมแน่นอน ได้ครับป้าครับ จัดไป
Shark hunters get serious about finding our bull shark before kick.
เสร็จ เลยอยู่ดีๆไม่ ชอบ ข้างบนนี่ถึงบอกว่าเนี่ยน่าจะถึงอยู่ ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โห โดดขึ้นมาแจมบนสะพานอย่างมันแม่วิวสวย ไม่คิดเลยว่าฉลามก็ชอบวิวสวยๆแบบนี้อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมนุษย์มาแล้วอุ้ยอุ้ยตัวนี้ป้าฮะโคตรใหญ่เลยว่ะตัวนี้ โอ้โห เลเวลตั้งสามสิบอันนี้เหรอที่เขาว่าดุอ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นบอสของด่านนี้เหรอเอามาเดกูโดน spoil ไปบ้างแล้วไม่เป็นไรจัดก่อนเลยเอาร้อยร้อย ฆ่าแม่งก่อนเลยไม่สน ส่วนใหญ่แม่งให้แต่โปรตีนพักหลังๆนี่โปรตีนแทบไม่ได้ใช้ทำไรแล้วด้วยอุ้ย ดีดมาปิวอู้อุ้ย ลอยเลยครับ คือแรงปะทะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ต้องจัดหนักกันแล้วอย่างงี้ ไปพุ่งหาด้านนู้นด้านนู้นโอเค
Another shark hunt.
ผิวป่าอยู่แล้วมาโกะมามาโกะตีดใส่โอก้าโอ้โหขยี้ขยี้ขยี้เรียบร้อยครับโอก้ามาโอก้ามา โอก้าไม่สามารถขยี้ได้แต่ติดขี้ได้อยู่นะครับประมาณร้อยกว่าถ้าโดน ถอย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 เอาหนีแล้วหนีแล้วครับหนีแล้วครับมา สะบัดถังดาบใส่โดนโดนโดน ต้องไปเอาปลาดีดใส่มันสักตัวหนึ่งเต่าดีกว่า เต่ากระดองแข็งงี้น่าจะแรง ไปนู่นเลยอุ้ยอุ้ย โยกหลบพอดีไม่โดนเมื่อกี้ แหมถ้าโดนนี่แรงแน่นอน ตาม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 ตายยากมากเลยตัวนี้โอ้โห ตายยากพอๆกับบอสพีเดเตอร์ด่าเมื่อกี้เลยเอาขยี้ก่อน
Two aggressive groups of predators encounter each other,
น่าจะได้ของเยอะโอ้โหอย่าง เยอะ มันก็ drop ไขมันด้วยนี่หว่า
anything can happen.
เอามากินมา โอเคไปครับทีนี้เป้าหมายเต่าเต่านี่ก็ quest นี่หว่า โอเคกินเต่าเลยทั้งเต่าทั้งปลาแม่ง quest ทั้งคู่ เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้จะเอาอะไรบ้าง มานี่มานี่มานี่อ่ะดีดดีดเอาเต่าก่อนเลยแล้วกันเต่านี่ดีดเข้าหากันเองน่าจะตายปะอุ้ยอุ้ยได้ได้ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับตอนนี้ข้ามมาข้ามมาเอาโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้หลามเริ่มแจมว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทั้งไอ้หลามทั้งปลาดาบปลาดาบเข้ามาขยี้มาโอเคไปอย่ามาเสือก ผมจัดการเต่าก่อนมานี่ ฟาดไปด้วยดาบ มานี่มานี่มานี่มึง โอเค ถ้าตัวเล็กนี่มันตายง่ายเว้ย ขยี้ไปขยี้ไปขยี้ไป ตัวเล็กอะผมไม่สามารถที่จะงาบมันมาแล้วก็ดีดใส่ได้ มันจะกินไปเลยทีเดียว ข้างบนนี่ก็เลเวลสามนี่น่าจะตายเลยเหมือนกัน
It's estimated that only one out of a thousand sea
เอามา ทีนี้แหละมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
lives to adulthood.
คาบตัวใหญ่ไปก่อน
That means this turtle is quite the survivor.
เอ้า ไปติดตัวอะไรมาโอ้โหดีด
Sea turtle numbers have exploded here.
ลอยขึ้นไปนู่นเลยครับเสร็จเอ้า
Bad news for seagrass, great news for orcas who enjoy torturing and eating.
track quest ต่อไปคือตัวนี้ ตัวนี้ track ไว้แล้วแต่ ว่าเราดันมาเอิญนะครับมาเจอ quest ตรงนี้ก่อน เวลยี่สิบแปดแล้วครับใกล้เข้าสู่เมกาโลดอนแล้วเว้ย ผมว่า part หน้านี้น่าจะได้เป็นเมกาโลดอนแน่เดี๋ยว part นี้เอาอีกสัก quest หนึ่งแล้วกันเอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะเจอนะครับเป้าหมายครับอู้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก ตัวนี้น่าจะโหดแน่นอนตัวเมื่อกี้ก็เท่าไหร่แล้วว่ายี่สิบเก้าอู้ดีสามห้า สุดยอดนี่นะอันนี้มันเป็นนักล่าเลยเนี่ยอู้ติดคิติดคิ ถ้าสีเหลืองนี่มันโดนคิอย่างเดียวโอ้โหระวังระวังครับ damage ผมว่าต้องรุนแรงมากๆแน่นอนเอาเดเอาเดช็อตไปก่อนสะบัดหางใส่อุ้ยแต่เลือดลงหวบลงหวบลงหวบมา ท่าครับใช้ท่าครับผมมาเด้มาเลยครับ หางไปครับอุ้ยมีโยกหลบมันมีโยกหลบ แต่ได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาขยี้ เราติดขี้นี่ขยี้ทีเป็นร้อย อยู่ด้านหลังมันหนีแล้วมันหนีแล้วตามตามตามขยี้เออ warp ใช้ท่า warp ใช้ท่า warp ช็อตกระเด็น warp ช็อตนี่กระเด็นทันที ข้างหลังข้างหลัง ตีในหางไป
The ocean waters are driven constantly.
ต่อเอาให้มึนเรียบร้อยตาย
After years of eating the same meal of frozen herring and fish fingers,
ครับ เสร็จ ได้ของเยอะเลยทีเดียว
Casanita just wants her favorite comfort food,
มีใกล้ๆอีก ป่ะถ้าใกล้ๆเดี๋ยวเอา อีก
raw shark.
ตัวนี้สี่ร้อยครับถือว่าไม่ไกลมากอุ้ยสถานที่ตรงนี้นี่ถือว่าสวยเลยนะเนี่ย นี่มันที่โชว์ไอ้ ปลาโลมานี่หว่าที่กระโดดเข้าห่วงอะ่ะเดี๋ยวผมโชว์แทนเอาโดดไม่ถึงถึงเปล่าโอ้โหเกือบถึงอยู่มันไม่พุ่งไปด้านหน้าโอ้โหงดงามมะเนี่ย มีอะไรให้ฟาร์มบ้างวะในนี้ นี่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 ตรงนี้เข้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำ quest ขอดูในนี้ก่อน นี่มีของอะไรดีๆบ้าง ส่วนใหญ่ข้างใต้นี้ส่วนใหญ่จะมีของ เข้าไปดูด้านในก่อนน่าจะมีนี่ไงเจอสมบัติแล้วอ่าเรียบร้อยเอาเดียวก่อน
This instantize protein makes a great
โอเคออก ครับไปทำ quest มันให้ค่าคนที่มาดูโชว์ครับแต่ว่ามันไม่มีโชว์เลยก็คือโชว์มันอยู่นี่ไง เป็นไง มันไหมโชว์กินมนุษย์นั่นเองจัดไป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  มามาดีดหางไปโอเคตัวนี้ ดีดไปครับ
Waste little time hitting the water
โดนไหม ไม่ไปดีกว่าเมื่อกี้มันไม่ไปครับอ่ะดีดไปด้านนู้น ขยี้ต่อขยี้ต่อเผื่อมันไม่ตายออกซิเจนหมดแล้วครับลงก่อนอุ้ย hunter มาปุ๊บลงน้ำหนี ได้กี่ตัวเมื่อกี้ขึ้นไปได้ห้าโอ้ เลือดลงไปเยอะเลยนี่หว่า เอาละมาต่อครับ มาต่อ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  จับฟาดไปก่อน ตายหนึ่ง ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ พุ่งไปถึงป่ะไม่ถึงอีก เฮ้ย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  hunter มันเริ่มดุแล้วนะเร็ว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 มา ฟาดใส่กันเร็ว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 อีกสามตัวอีกสามตัว อีกสองแล้วตอนนี้ลงก่อนละกันเปิดท่าไม่ตายพุ่งใส่ มาก็มาดิวะ มาก็มามาก็มา มาก็มาโค่นเรือเลยพังเรือเลยกันเออเออ โหดนะเว้ยบอกให้เอามาไปสนแล้วเลือดหมดก็หมด ไปคนมาคน quest ด้วย quest ด้วย คนอีกสองคนเองเร็ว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 คนสุดท้ายแล้วมา ดีดไปดูเลยเรียบร้อยอ่าเสร็จแล้ว quest แต่เลือดเกือบหมด หนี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  ไม่ไหวไม่ไหว ดุเหลือเกิน เอาละคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะทิ้งท้ายเรื่องนี้ก่อนละกันว่าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ